สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ผมชื่อนายปริญญารัตนวิจิตรม.5/7 เลขที่ 2 อันนี้คือป้ายหน้าโรงเรียนแกลงครับขอบคุณครับ นี่คือพระพุทธรูปประจำโรงเรียนครับ จบนี่คือหลวงพ่อลำผู้ก่อตั้งโรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ซึ่งเป็นที่นับถือของโรงเรียนแกลงครับ นี่คืออาคาร 4 ตึกภาษาอังกฤษครับ คือห้องพยาบาลของโรงเรียนแกลงครับ อาคาร 3 ตึกภาษาไทยครับ นี่คือธนาคารโรงเรียนครับ เอาไว้ให้นักเรียนมาฝากเงินกันครับ ห้องโสตครับ เอาไว้ผู้ที่มาจากโรงเรียนอื่นๆมาประชุมกันที่นี่ครับ นี่คืออาคาร 2 ครับ อาคารวิทย์ นี่คืออาคาร 1 ครับ อาคารสังคม นี่คือห้องน้ำล่างครับ นี่คือสนามบอลของโรงเรียนเราครับ อันนี้คือห้องน้ำส่วนรวมของนักกีฬาครับ นี่คือสนามกีฬาโดมครับแค่นั้นแหละฟุตซอลของโรงเรียนเราครับ คือสนามวอลเลย์บอลชายหาดของโรงเรียนเราครับ นี่คือห้องน้ำหญิงฝั่งอาคาร 1 ของโรงเรียนเราครับสหกรณ์ของโรงเรียนเราครับ ของโรงเรียนเราครับ นี่คือห้องสมุดของโรงเรียนเราครับ เอาไว้ใช้อ่านหนังสือเวลาว่างครับ ห้องเกษตรของพวกเราครับ คืออาคาร 5 ครับ เป็นอาคารคณิตศาสตร์ นี่คืออาคารศิลปะครับ นี่คือลานเสาธงเอาไว้เคารพธงชาติตอนเช้าครับ นี่คืออาคารคหกรรมครับสวนเกษตรครับ คือห้องพักครูครับ ห้องน้ำหญิงอาคาร 4 ครับ นี่คือห้องน้ำชายอาคาร 4 ครับ ห้องประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนแกลงครับ โรงยิมของโรงเรียนเราครับ เอาไว้ออกกำลังกายครับ